ชื่อพี่น้อยนะคะ รุ่งฤดีเสาวคนค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทสีรุ่งรวีค่ะ ถูกดี บริการดี สะดวกดี ครบหลากหลายดี สีรุ่งรวีเปิดที่อุดรนะคะ เป็นที่แรก ปีนี้ก็เข้าปีที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อก่อนเราเป็นอาคารพาณิชย์สองห้องแถวขยายไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันนี้ที่เปิดน่าจะเก้าคูหา แล้วก็มีโกดังเพิ่ม เราดำเนินธุรกิจเริ่มต้นก็มองดูว่าอะไรที่ตอบโจทย์งานรับเหมาได้ จะขายวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นเงินทุนเราก็ไม่มี ก็เลยมามองเรื่องของสี การที่เราขายเฉพาะทาง เราก็จะต้องรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องนั้นจริงจัง เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรับทราบเนาะว่าเราเนี่ยขายสีอย่างเดียวถ้าลูกค้าอยากได้สีเนี่ยจะต้องมาหาเรา สีรุ่งรวีจำหน่ายสีทาอาคาร สีอุตสาหกรรม อะไรที่เกี่ยวกับงานสี ทุกแบรนด์ชั้นนำเคมีภัณฑ์ในงานก่อสร้าง อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวกับงานสี สีอุตสาหกรรม อย่างเช่นสีอีพ็อกซี่ สีโพลียูรีเทน สีงานพื้นสำหรับงานโครงเหล็ก โครงหลังคา งานทาเรือ อะไรพวกนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปีนี้เราเพิ่มผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์เข้ามาค่อนข้างหลายแบรนด์ขึ้น เพื่อตอบโจทย์เกี่ยวกับลูกค้าผู้รับเหมา บริษัทรับสร้างบ้าน แล้วก็ลูกค้าเจ้าของบ้าน ซึ่งงานเคมีภัณฑ์ที่เรานำเข้ามาเนี่ยเกี่ยวข้องกับงานสีอยู่แล้ว การรั่วซึมร้าวต่างๆ อันดับแรกเลยพี่มองเรื่องของคุณภาพ สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ไหม อะไรที่มันสามารถตอบโจทย์เข้ามาเสริม เราก็จะเลือกตัวนั้น แล้วก็บริษัทคู่ค้าที่จริงใจช่วยเหลือกันเดินไปด้วยกัน ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน เพราะว่าผลประโยชน์สุดท้ายแล้วอยู่ที่ผู้บริโภค อ่ามันก็ตอบโจทย์สินค้าใหม่ เพิ่มลายสินค้าเพื่อที่จะตอบสนองกับกลุ่มลูกค้าพี่ให้มากขึ้น แทนที่เราจะไปซื้อที่อื่น แล้วก็โปรฟาสเองก็คุณภาพค่อนข้างดี ช่างค่อนข้างไว้วางใจ เราก็เอามาขายดูเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า เรื่องของผู้ชำนาญงานสี เราให้คำปรึกษาพนักงานเราเนี่ยมีความรู้สามารถแนะนำการใช้สีให้ลูกค้าได้อย่างคุ้มค่า เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานสี ให้ลูกค้าเชื่อมั่นที่จะมาซื้อสีและบริการจากเรา การ training พนักงานมีความสำคัญอย่างมาก ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานบัญชี พนักงานขาย พนักงานคลังสินค้า ทุกคนจะต้องได้รับการ training เป็นประจำ ไม่ว่าจะมีสินค้าใหม่ การแก้ไขปัญหา การดูแลหน้างาน อะไรก็ช่างคนต้องทราบ เรามีการทั้ง training on-site แนะนำสินค้าถึงหน้าไซต์งาน สถาปนิกวิศวกร เพื่อลงสเปค เพื่อให้รู้อะไรต้องใช้ตรงไหนอย่างไร เราพยายามที่จะเป็นศูนย์ training ก็จะมีการเชิญมาพบปะพูดคุยกันเป็นประจำ แล้วก็โดยมีบริษัทคู่ค้าต่างๆ มา support คอยดูแลให้ เราทำมาหลายปีแล้วนะคะคือจริงๆแล้วด้วยที่บอกว่าเราเป็นร้านห้องแถวปัญหาก็คือไม่มีที่จอดรถเนาะเราก็พยายามจัดสรรพื้นที่ให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกในการจอดรถที่จะเข้ามารับของลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยก็สามารถไรทูเข้าไปรับสินค้าได้เลยเพิ่มความสะดวกลูกค้าไม่ต้องลงจากรถส่วนใหญ่ลูกค้าจะไลน์เข้ามาสั่งผสมไว้รอแล้วก็ลูกค้าเข้ามารับหรือเราจัดส่งให้เรามีบริการจัดส่งทั้งในเขตอำเภอเมืองต่างอำเภอวันละสองรอบเช้ากับบ่ายเรามีเครื่องผสมสีหลากหลายครบทุกยี่ห้อตอบโจทย์ความรวดเร็วอันนี้เราเร็วแน่นอนที่ว่ารวมเขย่าด้วยถังละสามนาทีอันนี้จริงๆแล้วมันด้วยความชำนาญของพนักงานพนักงานสามคนทำงานเป็นทีมเขาจะรู้ละเคาะตลอดร้อยถังนี่ชั่วโมงหนึ่งได้ถ้าสีอ่อนๆอ่ะไม่มีปัญหาเลย สีรุ่งรวีนะคะเราเป็นร้านท้องถิ่นเมื่อเราอยู่ที่อุดรเนี่ยทำมาหากินที่นี่เราก็จะมองว่าเราคนอุดรเราต้องช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือท้องถิ่นงั้นเราก็จะมีการทำ ซี เอส อาร์ อยู่เป็นประจำอย่างเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลหรือว่าวัดทุกปีเราจะทำโครงการสีสวยเพื่อโรงเรียนน้องนะคะบริจาคสีให้กับโรงเรียนต่างๆขอเข้ามาแต่ก็ขอมาเยอะค่ะแต่ค่อยๆจัดสรรให้
สะดวกครับรวดเร็วครับมีเฉดสีให้เลือกเยอะไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ได้เลย
ก็ราคามันจะถูกกว่าที่อื่นหน่อยบริการก็โอเคครับเร็วอยู่ครับ
ก็บริการดีครับก็โอเคนะฮะแกก็แนะนำดีก็ดีกว่าร้านข้างนอก
บ่อยอยู่ครับเอาสั่งของได้ไวครับได้เร็วอยู่ครับ
บ่อยครับบ่อยมาที่นี่บ่อยอันดับแรกผมชอบการให้คำปรึกษาบางทีผมปรึกษาเรื่องสีอย่างเงี้ยสีแบบไหนควรใช้ยังไงในกรณีที่เป็นปัญหาพื้นผนังมันด่างแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะการให้คำปรึกษาที่ดีอ่ะนะผมชอบตรงนั้นแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของสีจริงๆที่จะให้คำปรึกษาผมได้
การติดต่อของสีรุ่งรวีนะคะก็จะเป็นช่องทางทางออนไลน์โซเชียลต่างๆนะคะ Facebook TikTok Instagram อีเมล หรือว่าโทรศัพท์ได้ตามช่องทางที่แจ้งขึ้นมาเรามีจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada NocNoc เทพช็อปตอนนี้เรามีสองสาขาเรามีสาขาอุดรนะคะตรงข้ามตลาดโบเบ้สี่แยกสามพร้าวแล้วก็ที่หนองคายนะคะตรงข้ามโลตัสอัศวรรณค่ะสาขาสีรุ่งรวีสาขาหนองคายร้านเปิดบริการทุกวันวันจันทร์ถึงวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นวันอาทิตย์เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นก็ฝากร้านสีรุ่งรวีแหละจริงแล้วเราเป็นร้านท้องถิ่นเรามองว่าเราก็จะพยายามพัฒนาร้านและพัฒนาบุคลากรให้บริการลูกค้าให้ได้ดีที่สุดพยายามบอกพนักงานอยู่เป็นประจำว่าเราขายบริการทำอย่างไรลูกค้าจะมาซื้อบริการจากเราสินค้าที่เป็นแบรนด์ต่างๆอันนี้เป็นแค่ตัวหนึ่งในการบริการของเราเราพยายามเพิ่มสินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุดพยายามเติมเต็มที่มันเกี่ยวข้องในงานสีลูกค้าต้องการอะไรอยากสอบถามหรืออยากให้เราหาเพิ่มเติมเราก็ยินดีเสมอค่ะสีรุ่งรวีนะคะถูกดีนะคะเรื่องสีไว้ใจเรานะคะคิดถึงงานสีใดๆทั้งนั้นมาถามที่สีรุ่งรวีค่ะเราพร้อมให้บริการสินค้าครบมากค่ะขอบคุณนะคะที่ดูแลสีรุ่งรวีเป็นอย่างดี